สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขนครับผม ครับพี่พี่น้องมาเบิ่งเห็ด มาเบิ่งเห็ดมันปู เห็ดมันปูครับผม เห็ดมันปูเมืองไทยพี่น้อง ไปเบิ่งแต่เป็นไทยลง เห็ดมันปูต่างประเทศ มีแต่ดอกยังไง โอ้นี่ออกทุกปีเลยครับเห็ดมันปูทุกคนออกหลายหลาย ยางเลาะเบิ่งก่อนดอก เดี๋ยวค่อยมาถ่าย นี่ครับผม เบิ่งเห็ดมันปูเมืองไทยเห็นบ่นี่ ดอกก็ใหญ่เด้อดอกน้อย แต่ก่อนออกหลายครับผมตั้งแต่กับบ้านไถ กับบ้านไถแล้วก็เขาบ่ เขาบ่เผา นี่เขาเผาพวกนี้ แต่ก่อนผมก็เก็บอยู่นี่ มันออกมันออกเต็มขนาดนี้เอง ที่นี่ ออกบ่หลายครับผมออกซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งเนาะครับผมเพราะว่า อยู่ต่างประเทศโอ้ยดอกบักใหญ่นี่ เบิ่งเห็นมันปูเมืองไทยเด้อนี่ดอกน้อย <laughs> แต่ก่อนหลายอยู่ครับผมแต่ว่าปีนี้มีซ้ำนี่แหละ เอาไปเบิ่งต่อครับผมไปหาเบิ่งเห็ดกัน เขาไข่ต่อครับผม เป็นตะมีบ่เป็นตะมีบ่เห็ด เขาเจ้าหาเบิดบ่บ่ โอ้ เงินเกิน บ่มีคนเขามา เห็นดอกดอกนึงพี่น้อง เก็บอยู่ครับแต่เห็ดอันนี้แต่เห็นมันปูหันผมบ่ได้เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายเบิ่งซื่อดอกบ่ได้เก็บ นี่บ่เนาะ แต่ก่อนมันออกหลาย เก็บก่อน หลังจากที่เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ดมันปูแล้วผมก็พามาเบิ่ง เบิ่งมิ่น เบิ่งมิ่นครับผม เบิ่งมิ่นคือว่าเบิ่งผึ้งเบิ่งผึ้ง มิ่นน้อยพี่น้องมันเกี่ยวหญ้าให้งัว เขามาเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่ มันหาเดือน ก็คือ นี่เดี๋ยวก็โลครับผม เดี๋ยวให้เดี๋ยวเขาเร็วงามก่อน ก็สิมาโลออกเพราะว่ามันมีแต่ใบหยิกใบด่าง มาแล้วมาพ่อมีมันบัดนี้ เกี่ยวว่านี่ เกี่ยวหญ้ามานี่แหละครับผม แล้วพอมีห้างหนึ่งพี่น้อง มีหยังบุญนี่คือจัง คือจังอั่นขึ้นน้ำต้น น้ำต้นมัน นี่ บ่เนาะ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าบ่พอมิ่งครับ จักสิห้างหน่อยห้างใหญ่จักสิ จังใด๋ครับบ่ฮู้คือกันครับผมนี่ เพราะว่าผมกับยังท่าน อันนี้ว่าสิ กวนเขาหลายเขาก็ยันยันเขาตื่น เขาจะนำเอา เขาเดี๋ยวเขาตื่นมาเขาจะไล่นำเอา เดี๋ยวก็จังครับผม เกี่ยวหญ้ามาพอมิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาไล่ให้ มาตั้งไล่ให้เบิ่งเด้อครับผม มื้อนี้ยังบ่พร้อม เอาครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจครับผม ขอบคุณหลายๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ